ก็มาครั้งแรกกับ beerทริปอีกแล้วนะบันไดสวรรค์ Pangpao Beach
พริกหนุ่มหมูทอด
ทุ่งนาทางภาคเหนือเนาะผสมผสานกับทะเลเห็นไหมกินไหมโอ้เขากินด้วยหาดทรายสีขาวโอ้ใสจริงๆสวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Pangpao Beach อ๋อสวัสดีน้องสแตมคนงามโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Pangpao
เจ้าปังเปาบีชค่ะ
บีช อ๋อภาษาเหนือก็จะสำเนียงแบบนี้นะครับนะ
เจ้า <chuckles>
ครับไม่ได้เจอกันหลายตอนเลยยังสวยเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมแจ็คครัวคุณเอี้ยง
เจ้า
คุณเอี้ยงหลบอยู่หลังกล้องละ
ค่ะ
อันนี้เป็นของแม่แตงเจ้าค่ะ
อ๋อแม่แตงเหรอ
ของแม่แตงหมู่บ้าน Pangpao ค่ะ
ครับ
เราจะขึ้นตามเส้นไปเลยเจ้า แล้วก็มันจะมีไฟแดงอันเดียวนะคะ ถ้าเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา มันจะมีป้ายบอกตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
แม่นเจ้า
ปักหมุดก็น่าจะถึงเนาะ
ค่ะ
น่าจะมีหมุดด้วย
เข้ามาจากไฟแดงนั่นประมาณ500 เมตรเองค่ะ
จ้าโอ้โห
ค่ะ
ได้เลยเห็นบอกว่าสถานที่แห่งนี้จำลองเป็นทะเล
ค่ะ ทะเลเจ้า
น้องสแตมมาบ่อยไหมครับเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยโอเคงั้นเรามาเที่ยวด้วยกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ
เจ้า <chuckles> เจ้า
ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในเนาะ จ้ะครับนี่บรรยากาศนะเป็นไงบ้างครูยังชอบไหม
นี่ อ๋อสวัสดีเจ้า
ครับ
ชอบ
ก็ร้อนๆอย่างนี้ต้องมาเที่ยวทะเลใช่ไหม
เที่ยวทะเลเมืองเหนือนะ
ทะเลเมืองเหนือ
อำเภอแม่แตงไปสั่งอาหารแล้วก็จิบน้ำเย็นๆเนาะคลายร้อนกันเนาะ
ได้เลย ใช่
ร้อนขนาดเลยเจ้าช่วงนี้
ฝนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะหน้าฝนแล้วนะครับ
เจ้าแม่น
ไปชมบรรยากาศข้างในดีกว่าเนาะ
ค่ะสวยงาม
ครับอู้น้องสแตมวันนี้สวยมากครับไปเลยครับ โอ้โหก็มาครั้งแรกกับ beerทริปอีกแล้วนะครับนะครับ บรรยากาศก็
อากาศดีนะคะ
ครับ
นิดหน่อย
แต่แถวบ้านน้องสแตมนี่ฝนตกบ่อยเนาะ
ค่ะแมลงมาเอาแล้วเจ้าลมลม <chuckles>
<laughs>
ฟ้าก็ฮ้องมีลมตัวเองแต่ฝนตกแล้วมาค่อยเย็นนะคะฮ้อนอยู่
จ้ะ ครับ ครับ
ไปเอาต้องพูดก่อน
อ๋อได้ไป
ก่อนที่ใส่แมสเข้าร้านอ่ะเราจ้องให้สาวก่อน ป้า
จ้องหรือว่าร่มนั่นเองเนาะ
จัง
เวียเทียมเป็นยางดำเป็นยาง
ได้เลยไปทิพย์ดำไม่เป็นไรน้องสแตมห้ามดำเด็ดขาด <laughs> จ้ะน้ำมันเป็นสีฟ้าเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยเนาะ
โอ้ กังหันนะสวยครับ ตกแต่งร้านได้ดูดีมากเลย
ไปขึ้นบันไดสวรรค์ดีกว่า
มันก็เป็นสวนหย่อมเป็นต้นไม้นะครับนะครับโอ้นี่ต้นไม้อะไรเนี่ย
งามเนาะ
เหมือนไอ้บอนไซยักษ์แหละครับ ก็พากันมาเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
ห่อนเนาะอยู่บ้านเอามาแอลห้อง
ออกมาสถานที่เย็นๆที่เป็นน้ำนะครับ
เดี๋ยว ที่โล่งๆเนาะที่บ่แออัดเนาะ
ใช่โอ้
ปลอดภัยไว้ก่อน
เขาจำลองได้สวยงามจริงนะครับ บันไดสวรรค์นะครับ
สวยงาม ที่ตรงไหนถ่ายฟังเพ แต่ไปนั่งบนทันบนปะเนอะ
ครับ
<laughs> กลัวความสูงอ่ะ
กลัวไหม
โอ้ยยังมาสูงแต่ค่ะนี่อาจจะปอๆกับสะพานที่ลานทางโฮมอยู่
อ๋อ อ๋อจ้าจ้าจ้า
<laughs> ค่ะ
ครับ ไป
แต่สูงกว่านี้คงเอาไว้ละนั่นไงวีนั่นอยู่ค่ะ
<laughs> อ๋อ
safety
มีเขาให้ เขาว่าไงห้ามกระโดดอ๋อสแตมขึ้นไปห้ามกระโดดนะ
ห้าม ขึ้นได้ทีละหนึ่งคน
อ๋อได้ได้ได้ป่ะ
<laughs> ค่ะ
ไปชมบรรยากาศข้างบนหน่อยนึงครับ
ขึ้นได้ทีละหนึ่งคน
ครับเดี๋ยวพี่รออยู่ข้างล่างเลยนะ
<laughs>
<laughs> ครับ โอ้โหสูงอะเนี่ย บันไดสวรรค์ ไปแล้ว โอ้โห
มันย้อนแสงแล้วค่ะ
ได้จ้ะได้ โอ้โห สูงมาก <laughs> ครับ
อุ้ยมันสั่น
<laughs> สแตมว่ากลัวนะโอ้แต่สูงอะเนี่ยเขามีไอ้
มันสั่น
safety รองรับถ้าเวลาเราหล่นลงมานะจะมีตะข่ายตรงนี้สแตมโดดลงมาไหม <laughs> สแตมโอ้สูงมากเลยอะ ลงนะหนู เออสั่นใช่มันสั่นมันสั่นครับ
โอ้อาหารถึงแค่บันได
<laughs> ครับ โอ้สูงมากเลย
ลงหน่อยกันค่ะ
ต้องนั่งห้อยขา
<laughs> อ่ะก็เป็นวันพักผ่อนของสาวๆนะคะมาเที่ยว ทะเลจำลองที่เชียงใหม่นะครับถึงแม้ว่าเราจะ ลงไปทางใต้ไม่ได้ก็ยังมีทะเลข้างบนนี้ให้ได้เที่ยวกันนะครับ ครับเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยค่ะตอนแรกนึกว่าประสูงพอขึ้นไปแล้วมันสั่นกับเราเดินนะคะโอ้
สูงเนาะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่จะลองขึ้นไปดูค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างบนดิ
ครับ อ่ะbeerทริปจะขึ้นไปเที่ยวละไปดูวิวหน่อย
ไปดูวิวนะ
เดินถอยหลังขึ้นไปได้ไหมเนี่ยอย่างนี้ไหม <laughs> ไม่ได้
ไม่สวยมากแต่คนจะมืดหน่อย
ครับ นะครับโอ้โห บันไดสวรรค์นะครับโอ้เสียวจริงนะครับนะเสียวอยู่โอ้สูงครับ โอ้ โหเสียว โอ้สั่นจริงนะครับ โอ
มุมแสง้
ข้างบนนี่สวยครับ
1 2 3
380 องศาโอ้เสียว อ่ะ ก็ ข้างบนนี่จะเสียวๆนิดนึงครับตื่นเต้นครับแต่ว่าวิวมุมกว้างอลังการนะครับ Pangpao Beach นะครับ ลงดีกว่าครับเสียวครับ จากบันไดสวรรค์เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศโดยรวม รอบๆให้ได้รับชมนะครับ
เที่ยวชายหาดข้างล่าง
ครับ
หาอะไรกินดีกว่าค่ะ
ครับ
สาวสวยเข้าล่ะ
สาวเซลฟี่ตรงกังหันหน่อยได้ไหม กังหันน้ำเนี่ย น้ำสีฟ้าจริง โอ้ที่นี่ตกแต่งด้วยความสวยงามจริงครับร่มรื่นนะครับ ตามน้องสแตมคนงามไปครับสแตมหิวยังจ๊ะ
ค่ะนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเนาะครับ ไปหาอะไรทานก่อนครับ ตัวเองกำลังเก็บความงามอยู่นะฝั่งนู่น <laughs> โอ้ผ่านนะ
ผ่านไหม
ผ่านครับ มีแอลกอฮอล์ด้วยครับ
ต้องลงชื่อด้วยนะคะเช็คอินเนาะ
ครับ
เขียน3คนไปแล้วค่ะค่ะได้ค่ะ
จ้ะ
คนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
มาเรื่อย
ช่วงนี้
มาเรื่อยๆเนาะ
ๆค่ะ
เพิ่งเปิดเนาะ
ครับ
ช่วงนี้
เปิดหลังโควิดอันนี้รอบ3แล้วค่ะ
อ๋อ
จ่ายค่าบริการก่อนนะครับค่าเข้านะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอแม่แตงนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาตามรอยได้ร้อนๆแบบนี้มาเที่ยวกันได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับช่วงนี้ก็จะพยายามแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่พอจะเที่ยวกันได้นะครับโอ้อะไรนะไดไอซ์เหรอ ไดไอซ์ไดไอซ์โอ้โห สั่งอาหารกันตรงนี้นะครับ
ส้มตำแน่นอน ตำปูปลาร้า
ลูกค้าจะนั่งซุ้มไหนดีคะซุ้มสี่ก็ว่างนะคะ
จ้ะ
เอาซุ้มสี่นะคะ
ค่ะ
เมนูส้มตำมีน้ำนะครับเย็นๆ
สปาเกตตี้ก็มีผัดไทยก็มี
หลังจากที่พาน้องสแตมมา
น่ากินนะ
ตามหาวิถีชีวิตของตายายนะรอบนี้มาเที่ยวบ้างอะไรบ้างครับ
ใช่ ว้าว
สวยเนาะ ครับ โคเองทุเรียนแล้วเป็นไม่ได้นะ <laughs> ทุเรียนยักษ์ ครับสวยครับ ฝั่งนี้น้องแกะนะครับ ชิลเลยน้องๆ <laughs> ครับแบ้ โอ้เจอสะพานสาวน้อยตกน้ำพาน้องสแตมไปตกน้ำดีกว่า สแตมนำเลยจ้าครับ
ของเราซุ้มสี่นะ
อ๋อ 04
ครับ ซุ้มสี่อยู่ข้างไหนข้างล่างเหรอ
อาหารซุ้มสี่สวยเนาะสะพาน
ครับ เนี่ย สะพานสาว
ดูนะ
น้อยตกน้ำนี่ไงครับโอ้โหมีนางงามมา
นางงามตกน้ำ
รีวิวด้วยอ๋อนางงามตกน้ำตรงนี้นะ
แข็งแรงอยู่ค่ะเป็นเล็ก
แข็งแรงเนาะครับโอเคว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
ก็เป็นจ้ะ
<laughs> แต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่น้ำไม่ลึกนะครับ โอ้แต่เขาทำสวยงามจริงนะครับ สะพานประวัติศาสตร์นะครับ
ซุ้มสี่
ครับโอ้ซุ้มสี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับนะ
สวยเนาะ
โอ้โห นี่คือร่องรอยของ สะพานใช่ไหมอันนี้คือ ขาดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทำเส้นใหม่
<laughs> ครับ
เป็นประวัติศาสตร์เลย
ครับ ไป
แล้วนั่งตรงนี้จ้ะ
มีให้เลือก ที่นั่งหลายโซนนะครับ
ใช่ นั่งข้างในจะได้จานแบบ
โอ้โห สวยงาม
สวยงามหน่อยนั่งข้างนอกได้เข้ากล่องแต่เราบรรยากาศเนาะ
ได้เลยจ้ะครับ
กินเสร็จแล้วไปเดินชายหาดตรงนู้น
ครับ โอ้ชอบน้ำตรงนี้มากเลยอ่ะ ครับ
เตรียมมาเลย
มาแล้วสาวๆอ่ะ ช่วงตอนรออาหารเนาะ ก็มาเซลฟี่กันได้เต็มที่โอ้นั่งตรงนี้เลยสแตม
เชิญเจ้า
เจ้า
บรรยากาศดีดี
จ้า โอ้โห
เห็นแบบนี้มีพัดลมตัวนะคะ
มีพัดลมอีกต่างหากโอ้โห
มีไฟด้วยนะ
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ไม่ธรรมดานอนเล่นได้ด้วย
ครับ
ขอชิวๆวันหนึ่งเด้อ
แล้วขอบอกว่าบรรยากาศก็ลมพัดเย็นสบายเนาะไม่ร้อนอย่างที่คิดนะครับ
ใช่
ช่วงตอนรออาหารก็ให้สาวๆมา
สั่ง
พักผ่อนตามอัธยาศัยเซลฟี่ได้เต็มที่เลยนะ
ได้ค่ะ
ครับ เมื่อกี้สั่งไปกี่อย่างแล้วครับเนี่ย
โอ้บอก
ไม่บอก
เดี๋ยวไปที่จะตกใจ
ได้เดี๋ยวรอดูอาหารแล้วกันนะครับ
เจ้า
เดี๋ยวให้น้องสแตมมาเติมพลังก่อนเนาะ โอ้มาแล้วชาเขียว
ขออนุญาตนะคะ
กับชาไทยครับ ว้าว ให้สาวๆประทับใจไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวรออาหารนะ น้ำดื่มมาก่อนแล้วครับ บรรยากาศหนีไม่ออกนะครับพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ
ไปตามสบายค่ะ
<laughs> ครับ สแตมครัวคุณเอี้ยงชิมน้ำหน่อยรสชาติเป็นไงบ้างครับ
น่าจะข้นอ่ะ
ครับ
ดูจากสีสันอ่ะ สีเขียวเขียว
ชาเขียวกับชาไทยนะครับ
อืม ข้นข้น
เข้มข้น
ผ่าน
ผ่านนะ
เราดูอาหารก่อน
ได้เลยสแตมเป็นไงจ๊ะ
ลำค่ะแต่น้องมากหวาน
อ๋อต้องหวานกว่านี้อ๋อเป็นคนมักหวานชอบ
อ๋อ
เจ้า
หวานเหรอจ๊ะ
มากหวานค่ะ
กินหวานแต่ทำไมไม่อ้วนเนี่ย
ใช่
โอ้หุ่นดีดีอ่ะโอ้
คนนี้ดี
ครับ ช่วงรออาหารก็เสพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับ
ค่ะ
เขาจำลองแบบได้สวยมากเลยอ่ะเป็นทุ่งนาใช่ไหมตรงเนี้ย
ทุ่งนาข้างล่างเป็นชายหาดใช่ไหมเราไปเดิน
ครับ เป็นอะไรที่แบบ
เล่นน้ำทะเลดีกว่า
แปลกตาดีเนาะ
เจ้า
มีทุ่งนาแล้วก็มีชายหาดผสมกันนะ
ค่ะ
ครับต้นหมากหรือเปล่า
ต้นหมาก
ครับต้นหมากนะโอ้โห
งามเดี๋ยวเรากินเสร็จเราจะเดินแอลเนาะ
ใช้ได้เลยครั้งแรก ครับ
รอสักครู่นะครับ
ครับมาแล้วครับ
ว้า ว ใส่กล่องแต่ก็น่ากินนะจ๊ะให้เบียร์
ครับพอดีว่าถ้านั่งโซนข้างล่างที่เป็นซุ้มเขาจะ
ให้ใส่กล่องนะ
ห่อเป็นกล่องแบบนี้นะครับนะ
เป็นแท
ว้าวอะไรครับเนี่ย
น ผัด ซีอิ๊วทะเล
ผัดซีอิ๊วทะเลครับ
น่ากิน อันนี้เหรอลูกชิ้นปลาระเบิด
ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับโอ
แตมเปิดนะอ๋อน่ากิน้
ดูดีมากเลยแล้วมีอะไรอีกนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
เป็นว่ามาที่นี่ต้องสั่ง
เจ้า
เอาเลย
อันนี้ไปไหนต้องกินอ่ะ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
<laughs> ตำหมูยอค่ะ
อ๋อตำหมูยอ
เจ้า
ตำป๊อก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 
ตำหมูยอครับ โอ้หอมเลยแล้วก็สแตมสั่งอะไรเอ่ย
สปาเกตตีค่ะ
สปาเกตตี้
แล้วก็จุดคาโบนาร่าชื่อมัน
จ้ะ
กินอาหารฝรั่งเลยเนาะ
หลายอย่างครับเดี๋ยวให้สาวๆมาชิมให้เพื่อนรับชมครับ
เดี๋ยวรออ๋อก็นึกว่าจอนมีไหนตาม
อาวุธเต็มอาวุธ
เอาเชิญค่ะ
<laughs> ครับค้างอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ ครับ
หาอีกหนึ่งอย่างคุณบอก
ครับโหหลายอย่างจริงเลย
โอ้ช้อน ดูดี
เจ้า
โอ้โหมีหอยด้วยนี่
น่ากิน จองกาหอยอ่ะ
หน้าตาดูดีมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ดูสาวๆทานข้าวไปเรื่อยเนาะ
สาวน้อยกับสาวเท่า ไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับ จัดการเลยจ้ะสาว
นี่ของน้องคาโบนาร่าจะอร่อยหรือเปล่า
ๆครับ
ราคาไม่เบานะต้องอร่อยแน่นอน
ครับ
149เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ 99
นี่เป็น ขนมปังกระเทียม
อ๋อ
อันนี้59
ครับ
ส้มตำ79
เม็ดเดียวมั้งค่ะ
ราคาก็ กลางๆนะครับนะ
กลางๆไม่ถึงกับแพง
เพราะเรามาซื้อบรรยากาศด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เจ้า
ครับ ชิมครับ
ปลาหมึกตอนนี้ใหญ่เลย
เป็นไงบ้าง
ต้องปรุง
อ๋อต้องปรุงนะ <laughs> เห็นคุณเองจับแอลกอฮอล์ด้วยจะเอาแอลกอฮอล์มาปรุงอาหารไม่ใช่นะ
รอต้องปรุง
<laughs> ครับ
ต้องปรุงหน่อย
ต้องปรุงนิดนึงนะครับ น้องสแตม
ลมเย็นทำไมเจ้า
จ้ะ
ลมเข้าพอดี
ฝนจะมาหรือเปล่า
น้องสแตมจัดคาโบนาร่าใช่ไหมครับ
จ้ะ อร่อยไหมจ๊ะ
ค่ะ แบบนุ่มๆหน่อย
ชิ้นปลาระเบิด พอดีแสงมาทางนี้เนาะเลยไม่เห็นทุ่งนาข้างหลังพี่เบียร์นะ
ครับ ครับข้างหลังbeerทริปสวยงามมากครับ เป็นไงบ้างผ่านไหมเต็ม10
ลูกชิ้นปลาอร่อยน้ำจิ้มล้ำ
อ๋อ ครับ
เป็นจิ้มเจียวอะค่ะ
หวานหวาน
ขาดอีกหนึ่งอย่างครับยังไม่ครบนะครับโอ้สาวๆสั่งมาเต็มที่เลย ครับ ชิม
ตำบักหุ่ง
ตำมะละกอ เป็นไงบ้าง
ไม่ใส่น้ำตาล
ครับ
หมูยอหาย
<laughs> ลืมหรือเปล่า
ลืมแน่เลยเราสั่งเป็นหมูยอนะคนละ
อ๋อ
ค่ะแม่น
ราคากับธรรมดานะต้องไปบอกเปิ้ล
บอกว่าอันนี้เป็น
ต่างกัน 20 บาทก่อน
<laughs> อันนี้ไม่มีหมูยอเนาะ
ไม่มีจ้ะ
เขาคงลืมนะครับงั้นต้องราคาน่าจะลดกว่านี้นะ
จ้ะ
ครับ เป็นตำมะละกอธรรมดานะน่าจะลืมไม่เป็นไรครับมาให้อภัยครับ
ใช่ใช่ให้ลืม ดูในบินก่อน แบบ
ครับ
ที่จิ้มป่าล้ำเอาไปที่จิ้ม
มาขอชิมอนุญาตชิมหน่อยนึง อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
จิ้ม
บรรยากาศสวยๆโอ้
โอ้มืด ต้องหันหน้าอันนี้ลำนะจิ้มป่าลำเนาะ
อร่อยครับ
น้ำพริกหนุ่ม
อ่ะต่อเนื่องแล้วครับสาวๆไม่หยุดยั้งครับ
ต้องใส่น้ำตาลพริก น้ำปลา
ครับ
นี่สั่งจุดกันข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มอ่ะพี่เบียร์
ข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มใครสั่งมาเนี่ยคุณเองเหรอ
ครับ สั่งให้เบียร์นะกันมาจิ้มดู
โอ้โห
ไก่ทอดหมูทอดก็ไก่ทอด
เมนูหนักๆนี่คือให้เบียร์ทิพย์เลยนะครับ
ว้า ว น่ากินมาก เราขอชิมด้วยกันนะคะ
ครับ โอ้โหเดี๋ยวก็กินกันไปเรื่อยๆครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องกับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะครับนะ
จ้า
ครับ สาวกินเรื่อยๆเลยครับ
อันนี้ล้ำเนอะข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มหมูทอด
ดูไปทิพย์จัดการ
เอาเลยหอย
ครับ
พี่ชอบกินหอยหอย น้ำพริกหนุ่มเป็นอันนี้เลยนะ พริกหนุ่มหมูทอด กินกับน้ำพริกหนุ่มนี่ เนาะเป็นเส้นเลยอ่ะ มีผักเลย งามอ่ะ
อร่อยอ่ะ
มันไม่ลำแต่ กินมั้ย
ชิมแล้ว
ไม่ผิดหวัง ข้าวผัดที่อร่อย รสชาติ ไม่เหมือนใคร
ครับ
เนาะ
ดูรวมโอเคแล้วแหละ
ลำ
กินส้มตำหน่อย
ใช้ได้กับน้องคอมโบนาร่าเนาะนี่ลำ
ได้อยู่ค่ะ
ลำเนาะ
มัน
ครับ
ลำ
อ่ะพอกินอิ่มแล้วสาวๆก็ได้เวลามาเดินย่อยนะคุณเอี้ยงเป็นไงบ้างอิ่มไหม
ขอโทษอิ่มขนาดเรือกินหมดอ่ะ
ครับ
พระเจ้าบัลลัมนะเจ้าอร่อย
ต้องห่อกลับ ครับ
แต่
ไปน้องสแตมเดินย่อยอาหารดีกว่าเนาะ
เจ้า
ครับชมความงามก่อนเดินทางกลับนะครับโอ้โห โอ้วิวสวยจริง
เราจะไปทะเลทิพย์กันนะคะ
ได้เลยจ้ะ <laughs> ทะเลทิพย์หรือว่าทะเล
ทะเลทิพย์ทะเล
อันนี้คือทะเลจำลองนะครับ
จำลอง
ครับ
ทิพย์นั่นแหละ
จ้ะ โอ้โห
โอ้
คือเป็นการ ผสมผสานที่ลงตัวนะ เอา
เจ้า
ทุ่งนาทางภาคเหนือเนาะ มาผสมผสานกับทะเลเห็นไหม
ค่ะ
แค่ละโคน
ครับ โอ้น้องสแตม
เจ้า
ไปนั่งควายตรงนั้นดีไหมเนี่ย <laughs> น่าจะได้บรรยากาศ
ขึ้นได้ก่อนคะ
มุมพุ่นของงามนะ
ครับ
โอ้ตรงนั้นจะมีอย่างหรือเปล่าคะหนู
ครับ โอ้มีรถกอล์ฟด้วยเลยนะครับ
ว้าว
นู่นนะ
ตรงนี้ก็สวยนะแซมแสงมาตรงนี้พอดีถ่ายกับพี่เบียร์ไหม
ครับ ครับได้เลยจ้ะ
กับพี่เบียร์นี่เข้ากับบรรยากาศนะ ควายจำลอง
ควายจำลองนะครับ ถ้ามีควายจริงนี่เยี่ยมเลยเนาะ <laughs> โอ้โหสีฟ้าเลย
โอ้น้ำขึ้นนะคะ
ครับ
ขึ้นได้แต่ว่าสูง มาขึ้นดีกว่า
จ้ะ
แม่
ได้เลย
เจ้า
ดูฝั่งนู่นก่อน
ถ่ายคลิปไปการเดินชมเรื่อยๆโอ้แต่ชอบลมพัดมากเลย
เย็นสบาย
ครับ
มันทำสวยเนาะ
นั่งได้หลายมุมครับ
ค่ะ
โอ้ลมดีขนาดค่ะ
นั่นดีครับ
ลมเย็นสวย
โหถ้ามีโอกาสว่างๆนี่พาน้องสแตมไปเที่ยวทะเลได้ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้มาจำลองกันก่อนเนาะ
เจ้า
ครับเป็นคนชอบไปเที่ยวทะเลไหมครับเนี่ย
ก็ชอบอยู่ค่ะ
ชอบอยู่นะจ้ะ
แต่ไม่ได้ลำไปเพราะเมารถนี่แหละ
อ๋อน้องสแตมเป็นคนเมารถมาก
ค่ะ แต่ถ้าใครใจดีปาไปก็ได้ค่ะ
ครับ โอ้โห
พร้อมตลอด
พร้อมตลอดเลยนะจัดไปถ้าเวลาตรงกันแล้วก็สถานการณ์ดีขึ้นเนาะ
เจ้า
ครับ
ค่ะ อืมไฟสีชมพู
ควายตัวใหญ่ ใช่ไปเยี่ยมชมนิดนึงเนาะ เขามีจริงๆนะครับไม่ใช่มีเฉพาะรูปปั้นนะครับ โอ้โห นู่นฝั่งนู่นนะครับ ใช่ โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะน้องสแตม <laughs> ไป
อุ๊ยมีสองตัวค่ะ
สองตัวเหรอคะ
เจ้ามี
อ๋อ
อย่างก็ปูหรือเปล่าสีดำนะ
จ้ะ
อุ๊ยมันออกแบบสีชมพูชมพูอ่ะ
นี่ มีควายเขาเรียกควายเผือกหรือเปล่าเนี่ย เออควายเผือกเนาะ
ค่ะอุ้ยมันมีกรงสามตัว
โอ้ มี3ตัวนะครับตัวใหญ่มาก
มีกรงเหรอคะแม่พี่เรียน
ครับ
เอามัดแล้วเนาะ
อ๋อให้อาหารควายแล้วแต่จิตศรัทธาขอบคุณค่ะ
ตามจัดเลย
สแตมจัดเลยจ้ะ
อาหารอยู่ไหนอ่ะ
พี่หยอดตังค์นี่ไง
นี่น่าจะตรงนี้แหละเดี๋ยวเราแล้วแต่จิตศรัทธาเดี๋ยวเราอุดหนุนครับอุดหนุน โอ้โหกินกินกินครับ น้องสแตมป้อนหน่อย
แม่นกันค่ะ
น่าจะใช่แล้วครับนี่เอาให้เขาหน่อยครับ
แม่แล้วจ้ะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
โห ตัวใหญ่ค่ะนะ
<laughs> ใช่ ครับกินไหมโอ้เขากินด้วย ลองบาดมือนะย่าบาดมืออ่ะ
เอาย่าอีกก็ได้จ้ะเอาเพิ่มเลย
ครับ
เอา
เพิ่มมาจากสแตม ชอบมากเลยโซนี่เขาแบบทำได้ดีมากนะผมชอบครับ ชอบโซนนี้สุดละครับ
แต่มันหน้ามาหน่อยจ้า
ได้วิถีชีวิตครับ
สวยมาก หันหน้ามาหน่อยจ้า
โอ้กินโวยขนาด
เอาฟุกใหญ่ๆเลยพี่เบียร์
ได้จัดไป
อยากพุ่งงาม
แบ่งตัวอื่นได้ไหม อ่ะสแตม จัดไปค่ะ
แต้มหัวออก
<laughs>
โอ้ลมเย็นขนาด นอกถ้าจะกัดตองนี่
น้องควายเผือกของเราครับสวยครับสีสวยมากเลย น่ารักมากเลยอ่ะครับ ครับ
หัวเดียว
เดี๋ยวพี่จะป้อนฝั่งนู้นมาอ่ะหนู อ่ะ
อือฮึ
ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กินเยอะหน่อยนะครับ ครับ โอ้น้องกินได้เรื่อยเลย
เจ้า
<laughs> ฝั่งนู้นมีไก่ด้วยอ่ะไปดูน้องไก่หน่อย ไก่แจ้หรือเปล่าเนี่ย ครับ เจอกันนะหนูบ๊ายบายครับ
อ่ะพี่เบียร์
บ๊ายบาย
เบียร์ยอม
อ๋อได้อ่ะ แล้วแต่จิตศรัทธานะครับนี่
เอาหน่อยเดียว
ครับ
โอ๊ยโอ๊ยได้เหมือนกัน
<laughs> จ้ะ ไปไหนจ๊ะ ไปฝั่งทะเลใช่ไหม
เจ้า
ใช่
ชายหาดไปเลยจ้ะสาวๆ
รอตรงนี้แหละ
อ๋อเดินรอบตรงนี้เลยนะโอ้วิวงามมากครับ รับประทานอาหารเสร็จก็มาเดินย่อยพักผ่อนหย่อนใจนะครับ กับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะครับนะ แล้วก็สาวงามท้องถิ่นพาเรามาเที่ยวนะครับ น้องสแตม น้องสแตมนี่สาวบ้านการฮาวเนาะ
เจ้าแคนฮาวค่ะ
การฮาวใครอยากเจอน้องสแตมสามารถที่ฮาวโฮมได้นะจ๊ะ
เจ้าวันเสาร์วันติดนะคะ
จ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเจอน้องสแตมคนงามนะครับ โอ้นี่คือต้นหมากนะครับ เขาจำลองสวยจริงๆนะน้องสแตมดูดิ
เจ้า
น้ำก็สีเขียวสีเขียวครับ
เห็นค่ะ
ได้ยินเสียงน้ำก็ชื่นใจเนาะ <laughs> ไป โอ้โห
โอ้ทะเล
ครับ ฝั่งนู้นนะครับนะ
ไหน
โอ้น่าจะมีบริการล่องเรือเนาะ
มีป่าด้วยเจ้านี่
โอ้ ปลาคาร์ฟหรือเปล่าเนี่ย
ป่าอย่างนะน่าจะป่าข้าวข้าวตัวน้อยอยู่
ใช่ใช่ครับ
มีน้ำสีฟ้า
อืม จ้ะ ฝั่งนู้นนะน้องสแตม น้ำสีเขียวเข้มเลย
โอ้ยเหมือนทะเลแท้เลยนะ
โอ้โหสแตมแต่งชุดแบบนี้ไหม
โอ้ไหวกันค่ะ
<laughs> แบบนี้นะ
เลิศ
โอ้โห จ้ะ
<laughs>
โอ้ตรงนี้เย็นอ่ะ
ครับ โอ้เป็นทรายแบบนี้เลยนะ
หาดทรายขาว
โอ้โหแต่ว่าห้ามเล่นน้ำนะครับแต่เราเห็นแล้วเราอยากเล่นมากเลย <laughs> ครับ หาดทรายสีขาวนี่
อ๋อไปตรงไหนกันดีค่ะ
ครับ
ไปตรงไหนกัน
ตรงนู้นก็ได้จ้ะ
ใกล้น้ำเลย
โอ้โห
โอเค
เหมือนได้มาทะเลของจริงเลย
แม่นเจ้า
<laughs> ครับ Pangpao Beach ก็น่าจะ สำหรับคนชอบทะเลนะร่างกายต้องการทะเลแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสไปที่ทาง
เจ้า โอ้
ใต้ เราก็มาสัมผัสที่ทางเหนือนี้ได้นะครับน้ำแบบ โอ้สแตมดูดิ
เจ้า
สีแบบสีเขียวเลยอ่ะ ดู โอ้ใสจริงๆ
ห้ามเล่นน้ำนะจ๊ะ
เสียดายอ่ะอยากเล่นน้ำมากเลย <laughs> เขาไม่ให้เล่นนะ
จะได้เล่นมาได้
ใช่โอ้
ทะเลเลยเนาะ
ใช่
เจ้า
สีแบบสวยงามมากครับก็
ใช่ ไฮเวอร์
เก็บความประทับใจนะครับนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถมาตามรอยกันได้นะครับ ปักหมุดไม่ได้น้องสแตมเนาะ
เจ้า
ครับที่ Pangpao Beach
ป้า Pangpao Beach ค่ะ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับโอ้โหขอบคุณน้องสแตมมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเลาะดูตลาดข้างทางนะว่ามีอะไรขายเนาะช่วงหน้าฝนนี้นะ
เจ้า ค่ะได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ